เพื่อนหน่อยก็สวัสดีนะคะ คุณยายหวันคนสวยนะจ๊ะ ลูกเขยนะมารายงานตัวนะจ๊ะนะจ๊ะส่งกำลังใจค่ะน้องชนนะคะ เพจเราอาจจะโดนลบอัตโนมัตินะคะเพื่อนหน่อยก็เดี๋ยวกับขั้นเขียวอีกน้องหมวยที่รักนะ <laughs> น้องหมวยก็น้องมิวนี่สายเปย์อีหลีนะคะ สายเปย์คักเนี่ย <laughs> ขอบคุณนะคะ น้องมิวคนสวยนะคะ พี่ทินก็สีเดอร์นะคะ เพื่อนหน่อยก็จุงกานะคะ สันสีเดอร์นะจ๊ะนะจ๊ะนะคะ บอกให้เอิ้นน้องน้องเอิ้นคุ้นมานะ <laughs> เพื่อนหน่อยให้ว่าจังใดคะสัน ให้ว่าจังใดเนาะนะคะ สวัสดีค่ะ คุณครูบินส่งกำลังใจนะจ๊ะพลังบวกค่ะนะคะ เอ้ยหนิงก็คุณยายทุมกอดกอดค่ะนะคะกอดกอดนะคะโชคดีมีความสุขทุกคนค่ะนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณรัตดาวันขึ้นบ่ค่ะมื้อนี้ ขึ้นไลฟ์สดไหมคะนะคะ ถ้าขึ้นเดี๋ยวคุณครูบิน คนมารยาทดีเนาะนะคะ คนมารยาทดีเนาะ <laughs> คุณยายทุมก็สวัสดีกับพี่ชัดเจนนะคะสวัสดีค่ะน้องครูบินนะคะ สวัสดีค่ะพี่อาลีนะคะ ขอบพระคุณหลาย ๆ เด้อค่ะมื้อนี้มาเป็นรองประธาน แต่ว่าอยู่บ้านก็สิมีงานเพิ่นว่า งานผ้าป่าโรงเรียนเนาะนะคะสร้างโดมโรงเรียนนะคะ ถ้าบ่ได้ไปก็สิโอนทำให้เงินเนี่ยงอกเงยขึ้นมา งอกเงยขึ้นมาแล้วเพื่อจะปันหุ้นนะคะ ปันหุ้นหุ้นหุ้นละ5ค่ะยำต้มไว้แล้วค่ะ จะมีหูน้ำค่ะ ก็สิต้มไว้แล้วก็สิไปย้ำกินนะคะค่ะบัดนี้นะคะฟ้าวไปเปิดห้องนะคะฟ้าวไปเปิดห้อง เจ้าของนะคะ เปิดห้องก็ฟ้าวแล่นไปเข้าแถวค่ะ แล้วเหตุการณ์ที่ลุงก็สวัสดีกับพี่อาดีนะจ๊ะนะจ๊ะพี่ไลล่าก็บอกว่าสวัสดีกับคุณยายวันคนสวยๆนะคะ ขอบพระคุณนะคะ มือนี้ที่บ่ลืมคุณครูวิน <laughs> ทำให้เงินเนี่ยงอกเงยขึ้นมา งอกเงยขึ้นมาแล้วเพื่อจะปันหุ้นนะคะ ปันหุ้นหุ้นหุ้นละ5 บาท <laughs> สวัสดีค่ะ พี่ชัดเจนนะคะ สวัสดีครับคุณครูบินครับนะคะทักทายพี่ชัดเจนหน่อยเด้อค่ะพอดีพี่ชัดเจนได้ครึ่งกระป๋องเล็กเนี่ยค่ะ ก็คือในร่างกายสามารถขับออกได้นะคะ คุณเฉลิม ขอนมอุ่นๆนะ ไปปูสาดนางมึงเพิ่นเว้ากันแล้วกันนะคะ ส่วนมากก็สิเป็นจังซั่นนะคะ เวลาไปห้องผู้นั้นผู้นี้ ก็สิไปนั่งฟังเพิ่นเอานะคะ เข้าบ้านนะคะ เอ้ยหนิงก็สวัสดีกับคุณยายดำนะคะ คุณยายดำก็สวัสดีกับพี่ทุมนะคะ สวัสดีค่ะ ยายดำก็สวัสดีกับนิ่ง ได้รีวคลิปสั้น ได้ stream คลิปยาว ได้เบิร์ดค่ะ ยกเว้นไลฟ์สดค่ะ ค่ะ บอกให้เอิ้นน้องน้องเอิ้นคุ้นมานะ <laughs> เพื่อนหน่อยให้ว่าจังใดคะสัน ให้ว่าจังใดเนาะนะสู้นะคะน้องหมวยนะคะ ก็หาอีกโปรไฟล์หนึ่งก็ได้นะคะ มาสร้างรายได้ใหม่นะคะ ไปต่อนะคะมื้อนี้คุณครูบินก็ขึ้นมาเปิดค่าการมองเห็นคือเก่าค่ะ คุณครูบินถ้าว่างนะคะ คุณครูบินก็สิขึ้นมาก็จะเป็นพูดคุยเว้านัวหัวม่วนกันธรรมดาค่ะนะคะ หรือว่าแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันก็ได้เด้อค่ะนะคะ สวัสดีกับคุณไลล่าผู้สาวรุ่นเอื้อยนะคะน้องหมวยก็สวัสดีพี่ไลล่าคนสวยนะคะ รวยทรัพย์นะจ๊ะนะ พอไปว่ามาข้อแห่งนะคะ ทักทายกันก่อนได้ค่ะนะคะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะกอดกอดค่ะนะคะ กับคุณรัตดาวันนะคะ ตอนแรกนะว่าจะถ่ายวิดีโอเด็กเด็กร้องเพลงมาให้ดูนะคะ ถือว่าเป็นการรอที่คุ้มค่าอยู่ค่ะ เพราะว่าคุณครูบินได้เบิร์ดค่ะ ได้เบิร์ดทุกอย่างเลย มันหลายเนาะนะคะ อายุเฮาหลายมาที่นี่ถ้าเกิดว่าเฮายังกินอาหารตามใจปากเนี่ยการขับสารอาหารที่เขาเอ่นว่าไขมันไม่ดี แต่ว่าถ้าไปคนเดียวก็บ่อยากไปเพราะว่าขับรถทางไกลแม่เธอนะคะบ่ค่อยอยากไปปานใด เพื่อนเพื่อนพัก Lifestyle in Japan นะคะ มาส่งกำลังใจนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะคุณยายหนุ่ยนะคะพี่ทินมาแล้วจ้านะคะพี่ไลล่าก็เอื้อยตอนเย็นแล้วก็ มี ทำหมูกรอบนะคะทำหมูกรอบผู้ใดอยากกินกับคุณครูบินกับมาเด้อค่ะนะคะวันกับพี่ทินนะคะคุณพี่สุทินทรนะคะ นะคะ ขอบพระคุณหลายๆนะคะยายหนุ่ยไลฟ์สไตล์นี่ผ่านยังค่ะ น่าจะผ่านกฎผ่านเกณฑ์แล้วมานะคะ มาบ่ได้ก็บ่เป็นหยังคุณครูบินก็บ่ค่อยซีเรียสปานใดค่ะ พี่เลยไปดูที่กดถูกใจไว้อ๋อสิค่ะพี่ไลล่าตอนเย็นแล้วก็ มี ทำหมูกรอบนะคะทำหมูกรอบผู้ใดอยากกินกับคุณครูบินกับมาเด้อค่ะนะคะวันจ้านะคะพี่ชัดเจนก็ น้องสันนะครับ สวัสดีครับผมนะคะ ค่ะทักทายกันเรียบร้อยแล้วเราสุขภาพไม่ดีก็อย่าไปกินนะคะ อย่าไปทาน อย่าไปสรรหามากินนะคะ อันนี้คุณครูบิน บอกเพื่อนๆพี่เตรียมนะคะ เตรียมเขาเรียกว่าเตรียม การร้องเพลงนะคะของเด็กน้อยนะคะ เสื้อสีสวย ก็ยายทุมคนน่ารักสวัสดีค่ะ คุณยายทุมนะคะ พี่ไลล่าก็สวัสดีกับคุณยายทุมคนสวยๆค่ะนะคะ พี่ทุมก็สวัสดีกับคุณยายว่ากอดๆค่ะนะคะ กับน้องชน เพื่อนหน่อยก็สวัสดีนะจ๊ะนะจ๊ะกับป้าอั้นนะคะยายทุมก็สวัสดีกับน้องมิวอีโมเป็นช่วงที่ว่าเก็บเด็กค่ะ เพื่อนหน่อยก็ แชร์โหลดแชร์โหลด <laughs> น้องชนไปคือเก่าค่ะนะคะ ไปเหมือนเดิมนะคะ ไปเหมือนเดิมป้าอั้นก็ขึ้นเนาะนะคะ ถ้าเป็นเพจคุณครูบินโอ้ยเราก็ไปของเราธรรมดานี่แหละนะคะ เราไม่ต้องไปโยงนะคะ เราทักทันก็ทัน ทักว่าทันก็บ่ต้องทัก <laughs> พยายามอย่าเม่นหลายน้องหมวยนะคะนั่งพับเพียบไว้นะคะนั่งพับเพียบไว้ เดี๋ยวพี่ครูบินสิร้องเพลงให้ฟังดอก <laughs> ว่าจังสั่นดีว่าผู้ใดนะคะ เพื่อนหน่อยก็สวัสดีครับนะคะ กับพี่ชัดเจนนะเรียนก็จะมีหลายอันหลายอย่างมัมมัมนุ่มครับมัมมัม <laughs> คักเนาะนะคะ เพื่อนฉันนะคะ สวัสดีครับคุณครูครับนะคะ ขอบคุณค่ะน้องน้องสันนะคะน้องบ้าวสันนะคะวันนี้เป็นผู้หญิงเรียบร้อยนะจ๊ะนั่งฟังเพื่อนหน่อยก็สวัสดีนะคะ คุณยายหวันคนสวยนะจ๊ะลูกเขยนะมารายงานตัวนะจ๊ะนะจ๊ะส่งกำลังใจค่ะน้องชนนะคะ ใช่ใช่ค่ะพี่อาลีคนทำเยอะเยอะมากนะคะแมนจ้าแมนแมนจ้านะคะน้องหมวยแมนแมนอีหลีค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นน้องหมวยก็สวัสดีกับเอื้อยหนิงคนงามนะคะ น้องชนก็เอื้อยหนิงนะคะ คนสวยสวัสดีเอื้อยหนิงสร้างรายได้นะคะ เอื้อยหนิงคนพี่เฉลิมก็สวัสดีจ้านะจ๊ะนะจ๊ะกับน้องมิวนะคะ น้องอีโมนี่ค่ะนะคะ ตอนนี้อยู่แคลิฟอร์เนียก็ตี 4นะคะเก็บเด็ก <laughs> เก็บเด็ก <laughs> อีหลีอีหลีพี่เลล่านะคะ กวาดทอนหงนะคะ เพื่อนพี่ทุมก็สวัสดีกับพี่ก็ยายทุมคนน่ารักสวัสดีค่ะ คุณยายทุมนะคะ พี่ไลล่าก็สวัสดีกับคุณยายทุมคนสวยๆค่ะนะคะ พี่ทุมก็สวัสดีกับคุณยายค่ะยังสวยหุ่นดีเหมือนเดิมนะคะเพิ่นใส่แบบว่า ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพทุกอย่างทุกเมนูพี่ชัดเจนก็สวัสดีกับคุณยายทุมนะคะ สวัสดีครับผมนะคะ ทักทายกับพี่ทุมนะคะ ล่าพาเที่ยวนะคะ น้องหมวยก็สวัสดีกับคุณทุมคนน่ารักของน้องหมวยนะคะ สวัสดีทุกคนรอบห้องนะคะทักทายกับน้องมิวได้นะคะ ช่วง3 โมงนะคะโรงเรียนคุณครูบินนี่3 โมงครึ่งนะคะ ปล่อยเด็กนะคะพี่ทุมก็สวัสดีกับเอ้ยหนิงสร้างรายได้นะคะค่ะสวัสดีกับคุณรัตดาวันค่ะ พี่ไลล่าก็สวัสดีกับยายหนุ่ยนะคะคุณรัตดาวันก็สวัสดีกับคุณพี่ขมานะคะทักทายได้นะคะ พี่ชัดเจนก็มีเอ้ยหนิงนะคะ มีเพื่อนหน่อยนะคะ มีทักทายส่งกำลังใจค่ะคุณครูบินนะคะคุณยายดำก็ผ่านแล้วนะคะผ่านการตรวจสอบ3มือผ่านเลยค่ะ พี่ไลล่าก็สวัสดีกับคุณยายดำคุณยายดำกับสันน้องสันนะคะ เอ้ยหนิงก็อะไรดำๆอะไรดำๆ <laughs> จุงกะนะคะบองนะคะบองนะคะบองดำๆนะคะ ถือว่าเป็นการรอที่คุ้มค่าอยู่ค่ะ เพราะว่าคุณครูบินได้เบิร์ดค่ะ ได้เบิร์ดทุกอย่างเลย เป็นมีโฆษณาในไลฟ์สดเนาะของพีเลลาคือกันนะคะ เพื่อนเฉลิมก็จุงกะบองก็นัดเจอกันเนาะนะคะ นัดเจอกัน แต่ว่าจักสิได้ไปหรือบ่ได้ไปเนี่ยบัดทีนี้ <laughs> ต้องมึงอีกเทื่อนึงอันพอดีช่วงที่ว่า3 โมงเนี่ยคือต้องพาเด็กน้อยเก็บห้องค่ะ สวัสดีค่ะน้องมิวนะคะ เอ้ยหนิงทักทายนะคะยายทุมค่ะ13มือเต็ม แต่ว่าเพื่อนพักเป็นจั่งใด เพื่อนพักเฮ็ดอันในแอปแดงเป็นจั่งใด ลุงออกยากนะคะ อย่างเช่น คุณครูบินก็ฟังหลายๆ หมอเนาะนะคะ เพิ่นบอกว่าการดื่ม เพิ่นว่าน้ำลำไยครับนะคะ พี่แมวก็สวัสดีกับคุณยายทุมนะคะ สวัสดีค่ะนะคะ คุณแมว พี่แมวก็